วัดโตนดหลวง นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งของเมืองเพชรบุรีแล้ว ยังเป็นวัดที่พระคณาจารย์ปรากฏเกียรติคุณด้านความเข้มขลังเรื่องพุทธาคมหลายรูปนับแต่อดีตมา เฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูพินิจสุดคุณหรือหลวงพ่อทองสุข อินทโชโต ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่แก่กล้าพระเวท วิทยาคมที่โดดเด่นประการหนึ่งคือด้านการลงกระหม่อม แม้พลเอกพระยาพหลพลพยุเสนา พจน์พหลโยธิน พันเอกพระยาศรีสุรสงคราม จอมพลป.พิบูลสงครามยังมาขอให้ท่านลงกระหม่อมให้ หลวงพ่อทองสุข มีนามเดิมว่าสุข นามสกุลดีเลิศ เกิดเมื่อวันศุกร์ขึ้น9ค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2420 เป็นบุตรของนายจูนางทิม ดีเลิศ พื้นเพเป็นชาวบ้านทับใต้ ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี มีพี่น้อง 6 คน ท่านเป็นคนสุดท้อง เมื่อท่านอายุได้9 ปี บิดามารดาย้ายถิ่นฐานครอบครัวไปประกอบอาชีพที่บ้านโพอำเภอบ้านลาดในปัจจุบัน และได้มีโอกาสเรียนหนังสือรวมถึงหนังสือขอมและบาลีจากท่านเจ้าอาวาสวัดโพ ครั้งนั้นท่านชอบในการต่อสู้ รักวิชาหมัดมวยกระบี่กระบอง ต่อมาภายหลังท่านมีศิษย์ในสายวิชาเหล่านี้หลายคน ต่อมาเมื่ออายุ 15 ปี ครอบครัวได้ย้ายจากบ้านโพไปอยู่ที่บ้านเพลง จังหวัดราชบุรี เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นหนุ่มขนองชอบเที่ยวเตร่คบเพื่อน ไม่อยู่ติดบ้าน ชอบไปแสดงละครโขนหนังกับเพื่อนๆจนมีความสามารถขนาดเป็นครูสอนผู้อื่นได้ ต่อมาได้เกิดความเบื่อหน่ายเที่ยวเตร่ไร้จุดหมายปลายทาง กระทั่งพบนักเลงอันธพาลในที่สุดกลายเป็นอาชญากรสำคัญในย่านเพชรบุรีราชบุรีและสมุทรสงคราม ต้องคอยหลบหนีอาญาบ้านเมือง หลบซ่อนตัวตามป่าเขาลำเนาไพรไร้ความสงบสุข ครั้งหนึ่งได้หลบหนีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปซ่อนตัวอยู่โดยไม่มีอาหารตกถึงท้อง เป็นเวลาถึง3 วัน ทั้งอ่อนล้าหิวโหย เหลือสุดจะทน จนทำให้สำนึกได้ว่าที่ผ่านมาตนเองได้ดำเนินชีวิตผิดทางเสียแล้ว ทางสายนี้หากไม่กลับตัวกลับใจ ยอมได้รับแต่ความทุกข์ ดังประสบอยู่ ทรมานทั้งกายทรมานทั้งใจ เป็นการใช้ชีวิตที่ไร้ประโยชน์และแก่นสารโดยแท้ จึงตัดสินใจบวชเอาพระศาสนาเป็นที่พึ่ง นายสุขดีเลิศ อุปสมบทเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2452 ณ วัดปราโมท ตำบลโรงหวี อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสาคร มีหลวงพ่อตาด วัดบางวันทองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อตุยวัดปราโมทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อคง วัดแก้วเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า อินทโชโต พำนักจำพรรษาที่วัดปราโมท 4 พรรษาและวัดแก้ว 2 พรรษา ศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนากับหลวงพ่อตุยหลวงพ่อคงผู้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และอนุสาวนาจารย์ด้วยความ มานะขยันมั่นเพียรจึงได้รับถ่ายทอดวิทยาคมมาจนหมดสิ้น ทั้งยังเป็นที่รักใคร่เมตตาของครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดให้อย่างไม่ปิดบังอำพรางจนครบถ้วนกระบวนความ และแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อตาด วัดบางวันทอง ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านเอง หลวงพ่อตาด วัดบางวันทองนั้น ท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อคง วัดบางกระพอง ท่านหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ท่านจึงเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับท่านหลวงพ่อคง วัดบางกระพอง และท่านหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ยังได้ศึกษาวิชาจากหลวงปู่นาควัดหัวหินประจวบคีรีขันธ์อีกด้วย หลวงพ่อตาด วัดบางวันทอง ยุคนั้นท่านได้ชื่อว่าเป็นพระคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญ พระเวทวิทยาคมแตกฉานในวิปัสสนากรรมฐานยิ่ง เกียรติคุณขจรขจายทั่วลุ่มน้ำแม่กลอง ศิษยานุศิษย์หลายรูปต่อมาปรากฏเกียรติคุณชื่อเสียงโด่งดังเช่น หลวงพ่อคง วัดบางกระพอง สมุทรสงคราม เป็นต้น ปีพุทธศักราช 2457 หลวงพ่อเทียน วัดตโนดหลวง ถึงแก่มรณภาพขณะนั้นท่านหลวงพ่อทองสุข ออกธุดงค์ผ่านมากับสามเณรจันทร์ จันธรรมสโรวัดมฤคทายวัน ชาวบ้านศรัทธาท่านหลวงพ่อทองสุข จึงได้นิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส และได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช 2458 ท่านหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ท่านปกครองดูแลพระภิกษุสามเณรด้วยความเอาใจใส่ พัฒนาพระอารามให้เจริญรุ่งเรืองสืบมาด้วยคุณงามความดีของท่าน คณะสงฆ์จึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นพระครูกรรมการศึกษากระทั่งได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์ที่พระครูพินิจสุดคุณ หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ท่านพัฒนาวัดและชนบทย่านนั้นจนมีความเจริญเป็นอันมาก กิจนิมนต์ด้านการเป็นพระอุปัชฌาย์ แม้วัดห่างไกลเพียงใด ท่านหลวงพ่อทองสุขไม่เคยปฏิเสธ แม้บางแห่ง ต้องเดินทางด้วยเท้าเปล่าเป็นระยะทางหลายสิบกิโลก็ตาม ท่านจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า คราใดทางวัดมีงานบรรดาศิษย์ต่างพร้อมใจร่วมใจกันทำด้วยดีเสมอมา หลวงพ่อทองสุข อินทโชโตวัตโนดหลวงได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2500 รวมสิริอายุ 80 ปี 48 พรรษา รวมระยะเวลาเป็นเจ้าอาวาสวัดตโนดหลวงนานถึง 42 ปี สำหรับเครื่องรางของขลังของท่านหลวงพ่อทองสุข มีด้วยกันหลายอย่าง รวมถึงการสักยันต์เหนือราวนม อานุภาพจะเด่นทางยิงฟันแทงไม่เข้า ตะกรุดมีทั้งประเภทหนังเสือและตะกรุดเนื้อเงินมีน้อยมาก เนื้อโลหะและตะกรุดไม้รวก สำหรับตะกรุดเนื้อโลหะนั้นแบ่งเป็นตะกรุดโทน ตะกรุดชุด7 ดอกและตะกรุด3 กษัตริย์ ซึ่งจะมีความยาวประมาณ 3-4 นิ้ว ตะกรุดสาริกายาวประมาณ 1 นิ้ว เอกลักษณ์ในตะกรุดของท่านคือ ตะกรุดทุกดอกจะพอกด้วยครั่งพุทธา วรรณะของครั่งจะออกแดงอมน้ำตาลถึงดำ การพิจารณาลักษณะของครั้งนี้ ต้องพิจารณาถึงอายุความเก่าด้วย สืบเนื่องมาจากต่อมา หลวงพ่อแพ้ว ปันทิโต ซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่านองค์หนึ่ง และเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาของวัดตโนดหลวง ก็มีการจัดสร้างตะกรุดลักษณะเดียวกันนี้ แต่ลักษณะครั้งที่พอกจะแลดูสดใหม่กว่า หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ท่านคือสุดยอดเกจิแห่งเมืองเพชรบุรี สมญานามวัตถุมงคลของท่านก็คือ ครั่งเหลือร้ายวัดตโนดหลวง แม้แต่แมลงวัน ก็ไม่มีทางได้ดื่มเลือด สรรพคุณของครั่งหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ครั้งที่ใช้พอกนี้หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงท่านได้ผสมว่านสมุนไพร มีสรรพคุณในทางถอนพิษร้ายต่างๆ รวมทั้งผสมผงพระจันทร์ครึ่งซี่ พระพุทธคุณสุดยอดทางเสน่ห์เมตตามหานิยมลึกล้ำ แรงยิ่งกว่า ผงอิทธิเจทั่วไปหลายเท่านัก ทำได้ยากที่สุด ต่อมาวิชานี้หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง ท่านได้รับสืบทอดวิชานี้ไป ตะกรุดหนังหน้าผากเสือพอกครั้งของหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ดอกนี้นั้นถือว่าหาได้ยากเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าท่านหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ท่านได้หนังเสือมาผืนหนึ่งในระหว่างที่ท่านออกธุดงค์ พอกลับจากธุดงค์มาถึงวัดตโนดหลวงแล้ว หลวงพ่อทองสุขท่านก็เอาหนังเสือผืนนั้นมาแบ่งทำเป็นตะกรุดและลูกอมพอกครั้งจนหมดผืน ซึ่งจะเป็นยุคต้นๆของการสร้างวัตถุมงคลครั่งเหลือร้าย วัดโตนดหลวงของท่านหลวงพ่อทองสุข ตะกรุดหนังหน้าผากเสือพอกครั่ง วัดโตนดหลวงดอกนี้จึงมีน้อยที่ได้สร้างจากหนังเสือที่ท่านหลวงพ่อทองสุขได้มาเพียงผืนเดียว จึงจัดเป็นวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่ง สุดท้ายนี้ขอจบคลิปหลวงพ่อทองสุข วัดโตนดหลวงไว้เพียง หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ มีความสุข ร่างกายแข็งแรง แทงหวยให้ถูกรางวัลใหญ่หลายๆใบ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ